สวัสดีค่ะ วันนี้ ร้อยแปด Ribbon จะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกไม้แบบที่ สิบห้า กันนะคะ เริ่มทำกันเลยนะคะ ใช้ริบบิ้นแปดเส้นตัดความยาวที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ สอดที่ก้นปลายลูกส้มกันเลยค่ะ มีสองด้านแบบนี้นะคะ สอดเป็นแนวตั้งค่ะ แบบนี้ ปลายเส้นเราใช้กาวสองหน้าแปะเอาไว้นะคะ ทำให้ครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ เสร็จแล้ว แกะกระดาษกาวสองหน้าออก ให้เส้นยึดติดกันที่ฐานลูกส้มแบบนี้เลยนะคะ ทำกลีบดอกแถวที่หนึ่งค่ะ จับริบบิ้นมาพลิกไปด้านหลัง สองทีนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็สอดรู ที่ฐานลูกส้มเลยค่ะ สอดลงมาแบบนี้นะคะ ทำแบบนี้ เดี๋ยววนทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พลิกไปด้านหลัง แล้วก็พลิกไปด้านหลังอีกทีนึง แล้วเราก็สอดรู ตรงเส้นสีขาวเลยค่ะ ทำครบแปดเส้นแล้วเราก็ดึงกลีบให้สวยๆนะคะ ดึงเบาๆนะคะ ริบบิ้นจะได้ไม่ช้ำค่ะ ดึงเสร็จแล้วนะคะ พลิกกลับมาค่ะ เก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ สอดขึ้นไปแนวตั้งเลยค่ะ เก็บจนครบลูกเลยนะคะ พลิกกลับมาค่ะ ทำแถวที่สองกันนะคะ หยิบขึ้นมาแล้วก็พลิกไปด้านหลัง พลิกอีกทีนึงค่ะ ทีนี้เราก็สอดรูกลีบแถวที่หนึ่งนะคะ ดูอีกรอบนึงนะคะ พับไปด้านหลัง พลิกลงมาอีกทีนึง แล้วเราก็สอดรู ทำจนครบแถวเลยนะคะ ต่อแถวที่สามกันค่ะ ยกขึ้นมาแล้วก็สอดรูกลับด้านแบบนี้นะคะ นี่ ใช้ครีมใช้แหนบดึงช่วยดึงก็ได้นะคะ ทำซ้ำจนครบลูกเลยนะคะ ทีนี้ทำต่อค่ะ กรีดแถวที่สามเหมือนเดิมนะคะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดรูเลยค่ะ สอดเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมเลยนะคะ พยายามทำทีละแถวเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ จะได้ไม่งงเส้นริบบิ้นกันค่ะ ทำแถวที่สี่กันนะคะ พับไปด้านหลัง แบบนี้นะคะ จับริบบิ้นมาสอดแนวตั้งแบบนี้ค่ะ ข้ามเส้นแบบนี้นะคะ จับกลีบสวยๆนะคะ ชั้นนี้ตอนดึงจะได้ดึงสวยๆค่ะ พยายามทำให้เสมอกันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ระวังริบบิ้นขาด เพราะชั้นข้างใต้มันเริ่มหนาแล้ว ถ้าริบบิ้นขาดวิธีการต่อริบบิ้นทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำใหม่ทั้งลูก เสร็จแล้วขึ้นแถวที่ห้ากันค่ะ หงายลูกขึ้นมาแบบนี้นะคะ พลิกไปด้านหลังค่ะ สอดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดึงลงมาค่ะ พับลงมาแบบนี้ เก็บปลายริบบิ้นเลยค่ะ ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ พับไปด้านหลัง สอดรูแถวที่สี่ พับลงมา เก็บปลายริบบิ้นแนวตั้งกันค่ะ แบบนี้นะคะ ทำจนครบลูกเลยค่ะ ต่อไปแถวที่หกเลยนะคะ คว่ำลูกแบบนี้นะคะ บิดข้ามเส้นนี้นะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ บิดแบบนี้ค่ะ บิดเข้าตัวแล้วก็บิดออก ให้เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บปลายค่ะ ทำวนมาจนถึงเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้าย ดูช้าๆนะคะ หยิบเส้นนอกออก จับเส้นในนะคะ บิดเข้ามา ข้ามเส้นนี้ แล้วก็บิดออก แล้วทีนี้เราก็มาสอดรูนะคะ ตรงใต้กลีบดอกของเส้นที่หนึ่งค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ พลิกกลับมานะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงค่ะ ค่อยๆดึงทีละกลีบให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วตัดปลายค่ะ ทำดอกเสร็จแล้วนะคะ ลักษณะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ค่ะ นี่ ทีนี้ก็มาติดเกสรกันนะคะ หยอดกาวลงไปค่ะ ติดเกสรน่ารักน่ารักเพิ่มสีสันค่ะ อันนี้ตัวอย่างที่ทำเอาไว้เหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวิธีการพับเหรียญโปรยทานริบบิ้นแบบที่ สิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้ ร้อยแปด Ribbon ก็ขอจบวิธีการทำเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ